ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะอย่างที่อย่างที่เพลง เมื่อกี้เพลงเบาๆพูดไปนะคะก็ เออ
ไม่ไหวเลยฮะ
อยากจะเบาๆบ้างใช่ไหม
ขอถอดไปสองสามชิ้นได้ไหมฮะ แฟนคลับเราไม่ค่อยหื่นเลยฮะ ชัดเจนมาก
ฮะ ถึงไหนแล้วอ่ะ อ่า อ๋อจะบอกว่าก็ยังยืนยันคำเดิมนะฮะเหมือนที่ เพลงเบาๆบอกไว้นะฮะก็คือ ก็อยากให้ทุกคนรักกันอย่างพอดีพอดีเนาะเพราะว่าบางทีถ้า เรารักใครสักคนมากเกินไปนะฮะบางทีมันก็อาจจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยอึดอัดก็ได้นะฮะก็รักพอประมาณกลางๆพอดีไม่มากไม่น้อยละกันเนาะ
ใช่ฮะ ถูกต้อง รักมากเกินไปแล้วก็เจ็บเองฮะ
โอ้
เข้าใจว่า คบกันด้วยความเข้าใจดีกว่านะฮะ
ตามนั้น
ตอนนี้เนี่ยนะ บทละครหรือเปล่าเมื่อกี้ แล้วพี่ซิ
มีโคมไฟด้วย เก่งมาก